ครับ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกช่องวัดใหม่ชัยชนะทุกคนนะครับ พบพ้อกันวันจันทร์ที่ 26 กันยานะครับ ก็ห่างหายคลิปไปหลายมื้อนะครับ เพราะว่าผมมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯนะครับ คลิปนี้ผมก็สิเอาเลขเงินใบสุดท้ายนะครับ เงินใบสุดท้าย เลขมหามงคลในมื้อนี้ ฝนก็ตกตกครับพี่น้อง มาเฮ็ดงานตรวจตาชั่งนะครับ เครื่องชั่งบรรทุก สมาชิกท่านใดที่อยากตรวจตาชั่งใหม่ซ่อมนะครับ หรืออยากได้เครื่องชั่งใหม่นะครับ ก็สามารถติดต่อทางช่องวัดใหม่ชัยชนะได้นะครับ ทางผมได้นะครับ ก็เลขมหามงคลในมื้อนี้ ก็สิเป็นเลขหยังก็ติดตามเบิ่งนะครับ พระอาจารย์นี่มีความเมตตาส่งเลขมาให้ บ่ได้อยู่วัดนะครับ ส่งเลขมหามงคลนะครับ
ลูกศิษย์ส่งมา
ครับ ก็สำหรับญาติธรรมที่อยากร่วมทำบุญทานผ่านหมายเลขบัญชีท่านพระอาจารย์นะครับ สามารถโอนผ่านหมายเลขบัญชีท่านพระอาจารย์ได้นะครับ นี่นะครับ เลขเงินใบสุดท้ายนะครับ 7104 นะครับ 7104 เลขมหามงคลในมื้อนี้นะครับ
เขียนทั้งนอยทั้งลาว
นอยทั้งลาวนะครับ ครับ พิจารณาเบิ่ง ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาแบบสั้นๆนะครับ เข้าใจง่าย ก็สำหรับญาติธรรมท่านใดที่อยากร่วมทำบุญนะครับ กับท่านพระอาจารย์ สามารถโอนผ่านหมายเลขท่านพระอาจารย์ได้นะครับ ธนาคารกรุงไทย 428 0399 778 นะครับ
วันที่ 16 บุญกฐิน
สำหรับบุญกฐินท่านพระอาจารย์นะครับ วันที่
ตุลา
16 ตุลานะครับ ขอเชิญชวนญาติธรรมสมาชิก
บุญกฐิน
ร่วมทอดบุญกฐินนะครับ ที่วัดใหม่ชัยชนะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ทางช่องวัดใหม่ชัยชนะนะครับ โชว์หมายเลขอีกครั้งนะครับ 7104 นะครับ 7104 เลขมหามงคลในมือนี้นะครับ
เอาอีกแล้ว
7104 นะครับ ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ ทางช่องวัดใหม่ชัยชนะด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ